พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ
ช่วยหาดิ
ฮะ
หาหน่อย
หาอะไร
อ่าง มันหล่นหายไปไหนเนี่ย
<laughs> โอ้ยหนูถ่ายอยู่
ของกูอยู่เหรอ
กูอยู่
เอาเร็ว เร็ว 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 ช่วยหาดิ
ฮะ
หาหน่อย
หาอะไร
อ่าง มันหล่นหายไปไหนเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเรามีคลิป ตอนเขาผูกขานะครับตอนแรกเขาผูกขา นะครับเขาผูกขาอยู่ ไม่ต้องถ่ายคนถ่ายนก
จะถ่ายอยู่นกกระถ่าย
ตอนแรกเขาผูกขาอยู่นะครับมีคลิปที่อยู่ใน
จ้ะ
กรงพาต่อ
จ้ะ
นะครับเขามีอ่าง เราเขาเรียกอะไรเรามีคลิปให้
อ่า
เนี่ยนะตอนนี้ไม่มีอ่างสักคำ
อ่า
ตั้งแต่เขาตื่นแมวคืนนั้นนะคืนนั้นเขาดิ้นตื่นแมวแล้วก็หลังจากนั้นมาประมาณ1 เดือนเต็ม เขาไม่ขันเลย ไม่ขันเลยนะครับเนี่ย เพิ่งมาขึ้นประมาณ 2-3 วันเห็นสาวๆ
อืมอืม
เอาสาวๆมาบ้านเห็นสาวๆเนี่ยคึกใหญ่เลยเนี่ย
อืม
โอ้เร็ว เขาคือน้องพี่ยักษ์
ฮะ
เขาคือน้องพี่ยักษ์
น้องแท้ๆเหรอ
น้องแท้ๆของพี่ยักษ์นะครับ
อ้าวลูก
เขาคือน้องแท้ๆของพี่ยักษ์แต่เป็น เหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะ เขา
อ้อนเนาะ อ้อนเนาะ
คารมเรื่องคารมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สุดยอดมาก เขาจะเป็นนกสไตล์อินดี้ เอาแต่ใจ
อืม อืม
นะครับแต่ตอนเนี้ย นะดูดิเขาดุมากเลย เอ้าเร็ว แต่อ่างเขาหาย เดี๋ยวเขาขึ้นเต็มที่น่าจะมีอ่างกลับมาอีกครั้ง นี่ก็นกพอฝึกอีกตัวในอนาคตจำชื่อไว้นะครับเจ้าออสการ์
อืม
ก็ถ้าใครชมคลิปเก่าๆของเขาไม่รู้ว่ามีคลิปหรือเปล่านะ
อ่ะ ไม่ค่อยได้ถ่าย
เขาจะชื่อเก่าเขาชื่ออะไรนะ ไอ้หล่อ
เออสุดหล่อเจ้าสุดหล่อ
เจ้าสุดหล่อนะครับเอาเร็ว
หน้ามันดุไงทุกคนอีตัวหน้าดุอะ
เร็ว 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 กำลังถ่ายขนนะครับ เขาคู่อ่างจริงๆเดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดู โอเคเข้าบ้านฝนมามืดเลยโอเคแค่นี้นะครับเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
อะไรวะ เรียกให้หนูมาถ่ายแค่เนี้ย
โอ้แค่นี้ก็น้ำจิ้มอะไรมากมาย
สรุปว่าอ่างหายหาเจอยัง
ยังหาไม่เจอ
โอ้ดินแล้วนอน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 นี่ไงชานเก่าเขาอะทุกคนชานเก่าเจ้าออสการ์นะคะทุกคน เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนที่ชอบนกเลี้ยงนกจะเป็นประมาณนี้ก็คือจะบ้าประมาณนี้นะคะทุกคน คนที่ชอบ จะประมาณนี้ หนูไม่ได้ว่าทุกคนไม่ชอบนะ อ่ะเอาง่ายๆพี่อ้วนบ้านกก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถามว่าค่าอาหารเดือนหนึ่งเท่าไหร่ไม่ต้องพูดถึงนะคะเพราะว่าทุกตัวกินเหมือนกันหมดไม่มีตัวไหนกินด้อยไปกว่ากันเลย นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนกอ่างหายค่ะทุกคนทำไงดี
ดูดู
เอายังไม่เลิกเอา
ดู
ครูไหมล่ะ
คู
ครูสาวๆเหรอ
ดู ดู ฮะ ดู กำลังคึกกำลังคึก
เอาโยกหัวอยู่นั่นแหละ
เร็วเร็ว ตอนแรกเขาผูกชานเขาดุมากเขาตีมือพับพับพับเลยนะครับ เนี่ยปีกอย่ายกสิ อย่ายกสิปีกอย่ายกนะไม่ยกนะไม่ยกไม่ยก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เหล่านี้มันมีสามารถยกปีกได้ด้วย ปีกก็พยายาม
เริ่มมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันกุกคุกกู้แล้วไม่ใช่เหรอ
เร็ว เอาไปแล้วตับนึงอ่ะ เต็มที่เลยลูก
อ๋อน่า ถ่ายฝั่งนี้ไม่รอลูกเดี๋ยวแม่ย้ายให้ลูก
จากนกชานนะครับตอนแรกจะฝึกเป็นนกดินนะครับ ตัดสินใจสงสารเขาเพราะเขาดิ้นคืนนั้นนะครับ ก็จะกลายเป็นนกพะเนียด
จ้ะ
แต่เรื่องดุดันไม่ต้องกลัวครับตัวนี้ เรียกไม่ต้องหายใจกันเลยเดียว น้องชายเจ้ายักษ์นะครับ
เสียงพอๆกับเจ้าบีเลยทุกคน
จะแย่กว่า
ไม่ถี่อะความถี่อะ
เรียกถี่เหมือนกัน
อ๋อน่ะ
ยืนพื้นที่2กุกนะครับ2กุก2แก้ม3นานๆถึงจะหลุด3นะครับ แต่เรื่องคารมนี่ไม่แพ้
โมโหพ่อแหละเรื่องของเรื่องอะ
ดุดันดุดัน
เอาสาวๆมาไว้ข้างๆ
เขาก็ยังเรา <laughs> แวงแมวอยู่ครับ
เพราะว่ามันมีแมวมากัดกันในบ้าน
มันมีแมว บ้านอื่นมาบ้านเรานะครับซึ่งแมวบ้านเราอ่ะปกตินกจำได้อยู่แล้วแมวบ้านอื่นก็คือสีแดงสีส้ม
อ่า
เขาตกใจ
แม้ว่าเรามีแต่สีขาวไง
เนี่ยครับเรื่องคารม
แล้วถ้าหนูเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
ก็คูใส่สิครับเดี๋ยวก็ตีกล้องแตกครับ
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวรอเขาฟิตตอนนี้เขาถ่ายขนอยู่นะครับเดี๋ยวรอเขาฟิตสักหน่อยนะครับอ่างน่าจะกลับมา
เอา
เพราะว่าเขาคูอ่างเกือบทุกคำเลยนะตอนแรก
เอาไม่กลัวกล้องเหรอ
เอาเร็วเร็วออก้าเร็ว เร็ว
ตอนนี้ยังเรียกชื่อเต็มอยู่นะยังออสการ์อยู่นะถ้าพ่อโมโหอะ
ไอ้กาไอ้กา
ไอ้กาอ๋อไอ้กาไอ้กา
เดี๋ยวก็จะเป็นไอ้กาถ้าวันไหนไม่เล่นก็จะเรียกไอ้กาไอ้กา
เร็วออสการ์ เร็ว
ดุดันครับไม่ต้องกลัว เร็ว
เสียงพอๆกับเจ้าบีเลยทุกคนความถี่นะ
เรียกกุกนะครับ
อีก
เรียกกุกเป็นบางครั้ง
เอากับน้องพี่ยักษ์เนาะ
เพราะว่าเขาเป็น สองแก้มสาม เรียกกุกคูอ่าง
พี่ยักษ์ก็เรียกกุกอยู่แล้ว
ใช่
เนี่ยทุกคนเสียงอีกเสียงหนึ่งคือเสียงเจ้าบีนะคะ ฟังความถี่อ่ะพอๆกันเลย
เร็วคูปิดท้ายเลยเร็ว เร็ว คูอ่างดิ ไหนอ่างอยู่ไหน
เอาจะได้จบๆไปลูกเอาอ่างมา
เร็วเร็ว จะตีอย่างเดียวเลย
อืม
ยังไม่มีอ่าง มาแล้วอ่างมาแล้วอ่างเริ่มมาแล้ว อ่าง เริ่มมาแล้วครับทุกคนยังไม่มีอ่าง มาแล้วอ่างมาแล้วอ่างเริ่มมาแล้ว อ่าง เริ่มมาแล้วครับทุกคน เริ่มมีอ่างแล้วเริ่มมีอ่างแล้วเริ่มมีความหวังแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เร็ว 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 ตัวนี้อายุ ขวบ กว่า นะครับขวบกว่า อายุกำลังฝึกเลยครับ เร็ว เร็ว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 
โยกหัวแข่งกับลูกเหรอ
เร็ว เร็ว เนี่ยพอเพาะเองเราก็ภูมิใจ นะครับเล่นในขนาดนี้ภูมิใจมากครับ
ลูกๆได้ดีไง
อย่าง นี้ไปไม่เสียชื่อเราแล้ว
อืมลูกๆได้ดี
เดี๋ยวฝึกเข้าพเนียด สัก 2-3 ครั้ง ถ้าขึ้นขันก็ออกป่าจริงเลยเพราะว่าอายุได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนฝึกแล้วกันเนาะตัวนี้นะเดี๋ยวเจอกันตอนเราฝึกเข้าพเนียดนะครับ
เจ้าออสการ์
จำชื่อไว้นะครับชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับออสการ์ นะครับ ออสการ์เดลาโฮปู
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องเรานะคะพี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะทุกคน
กูอ่างนะเฮ้ยอ่างที่เรา ดู โอ้ยเหนื่อยว่ะ
<laughs>
จะตีอย่างเดียวเลยดูว่า ดุจริงๆพอดีแหละอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ก็จะถ่ายขนเต็มพอดี
มองหน้าตาแปลกๆเจ็บแล้วพอเถอะทุกคน <laughs> อุ้ยพอพี่อ้วนอย่าแกล้งลูก
นุ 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 ให้มันมีอ่างให้ได้
ลูกจะเหนื่อยก่อนนะ
สะใจจริงๆนกนี้ พอ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้โอเค
บายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แนะนำเจ้าออสการ์ นะครับโอเครู้เรื่องรู้เรื่องแล้วบ๊ายบาย ได้เหรอ
ไม่ได้ตัวเองต้องส่งให้เขาพี่อ้วนต้องส่งให้หนู ไม่แต่แอบถ่ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
คืนนั้นไงก่อนที่แมวจะกวนหลายวันเหมือนกันนี่ไง
อ๋อ
2 นาทีกว่าไปได้หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ไม่แน่ใจเลยอ่ะเดี๋ยวรอดู
นะครับเกม3นะครับคูอ่าง นะครับ
อ๋อตอนนั้นยังเป็นเจ้าสุดหล่ออยู่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมา ดู ลีลาด้วย
โอเคทุกคนเดี๋ยวให้พี่อ้วนส่งลิงก์
รอ
น่ะ
ดู นะครับเป็นนกดินนะฮะ
ตอนนั้นผูกขาไงทุกคน
มาก ชื่อเก่าก็คือชุดหล่อ ชื่อเก่าก็คือชุดหล่อ
เอาให้มันดูสิเอาคลิปมันอะให้มันดู เปิดใกล้ๆเปิดใกล้ๆให้มันดู
ก็ผมก็ยังสงสัยว่าครูอ่างหรือครูกุกเลย กุก
เปิดคลิปของมันให้มันดู
โอเค เดี๋ยวเปิดมาแล้ว
สอ นมัน
เปิดไหลแล้วเข้าแล้ว
ไป
แมว
แมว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 เดี๋ยวหนูจะให้พี่อ้วนเปิดคลิปตัวมันเองให้มันดูนะคะทุกคน ทุกคนอ่างมาแล้ว
ทุกคนช่วยกันฟังนะว่าครูอ่างหรือครูกุก เอาเร็ว เร็ว มา ลูกมาพอดี อ่างหาย เร็ว โอเค ประมาณ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนช่วยกันฟังว่าครูอ่างหรือครูกุกนะครับตอนนี้อ่างเริ่มมา ตอนนี้อ่างเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ได้ยินแล้ว นะครับ อนาคตน่าจะอ่างทุกคำ นะครับตัวนี้ ตอนนี้เขายังไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วย ชื่อเก่าเขานะครับคือเจ้าสุดหล่อนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาคลิปลงให้ดูโอเคพอแค่นี้ไม่คุยแล้วล่ะสวยมากเอาครับ
เกิดการเอาพี่อ้วนไปซ่อนค่ะทุกคน
โอ้โห ตอนนี้มีอยู่สองอย่างไม่คูอ่างกับคูกุกนะครับเพราะว่ามันไม่ชัด นะครับเดี๋ยวช่วยกันฟังแล้วกันเนาะว่าคูอ่างหรือคูกุก ไม่รู้ว่าในคลิปจะติดไปหรือเปล่าเพราะว่า โอ้อุปสรรคเยอะเหลือเกินแมววิ่งเข้าวิ่งออกกันเกินเลย ห่วงเรียกละเห็นสาวๆเมื่อกี้นี้
เอามาลิมาสิ
อันนี้โดดใส่ ดูทำ ดูมาริซ้ำ เอาลูก
อ๋อจะจิกกันอย่างเดียวเลยแม่ให้ครูลูก
เอาลูก ลูก ระแวงแมว
<laughs> เจ้าของแล้วหน่ายใจอ่างหาย
เวลาขู่อ่ะยกกล้องมาถ่ายไม่ทัน
ใช่ เพราะหนูกำลังจะนั่งตัดคลิปลง
ก็ยังดีว่ามันกลับมาแล้ว คูอ่างหรือคูกุกก็เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ กินยาแล้วเรียบร้อย ช่างมัน จะยิงให้ตายพอรู้เรื่อง เดี๋ยววันไหนถ่ายได้เดี๋ยวเอาให้ดู นะครับเดี๋ยวมันก็คุยอีก
อืม
นึก ถามว่าฟังไม่รู้เรื่องว่าใครขู่ใคร
<laughs> เออ ถ้าหันตัวนี้มามันก็คูอ่างอะเนาะ
เดี๋ยวเรากอให้ได้ยินอีกทีหนึ่งนะ และช่วยกันฟังนะครับ ว่าเมื่อกี้เนี้ยเขาคูอ่างหรือคูกุก โอเค แค่นี้
ดีใจไหมคะ
รู้เรื่อง
อ่างกลับมาแล้วดีใจไหมคะ
ดีใจนะครับ เดี๋ยวช่วยกันฟังนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคูอ่างหรือคูกุกเนาะ
อืม อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกอซ้ำให้ฟังสัก2รอบ
อืม
นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กัน โอเค รู้เรื่อง เฉียบ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน
ก็ ลิงก์เก่าก็ไม่ต้องเอาแล้ว
จ้ะ เป็นกำลังใจให้ออสการ์ด้วยนะ บ๊ายบายนะออสการ์
ออสการ์ไอหมาบ้า ฉายา
ใช่เลย ใช่เลย
ใช่ ออสการ์ไฮยีน่าเมืองไทยเนี่ย ไม่ต้องกลัว
บ๊ายบายค่ะทุกคน